เราแบ่งออกเป็นสี่ฐานนะฮะไว้สำหรับการเรียนรู้ฐานแรกก็คือ การเพาะเลี้ยงแมลงโปรตีน BSF เพื่อให้ คนที่เข้ามาเรียนรู้ได้รู้จักวงจรชีวิตของ BSF แล้วก็จะได้เกิดความสนใจ เพราะว่าวงจรชีวิตของ BSF นี้อยู่ในระยะที่ สั้นนะครับก็ก็ประมาณเดือนกว่าๆฐานที่สองก็จะ ในส่วนของการแปรรูปนะฮะแปรรูปในส่วนของตัว BSF นะฮะในระยะที่เราได้ปริมาณเยอะๆเราจะต้องแปรรูปไว้นำมาแปรรูปแล้วก็มาเป็นส่วนผสมของปุ๋ยอัดนะฮะเป็นปุ๋ยอัดเม็ดฐานที่สามก็สำหรับปศุสัตว์ ฐานของเราก็จะมีเลี้ยงปลาดุกแล้วก็เลี้ยงกบครับแล้วก็เลี้ยงไก่เนื้อ ฐานสุดท้ายเป็นฐานที่เรียนรู้ก็ในด้านของการปลูกผักที่อยู่ในโรงเรือน แมลง BSF จริงๆมันก็เป็นชื่อ วิทยาศาสตร์เนาะ Black Soldier Fly นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเรียกเขาก็จะเรียกเป็นบางทีมันจะเป็นตัวย่อยขยะชั้นดีเลย จุดเด่นของตัว BSF นะครับก็คือหนึ่งเป็นการ การเลี้ยงที่ที่ง่ายนะตัวเร็วว่าอาหารที่เหลือในครัวเรือนแล้วบางทีอาจจะไม่เพียงพอเราก็ต้องใช้อาหารที่อยู่ในชุมชนของเรา นะครับเพราะว่าเป็นเป็นตัวที่ย่อยสลายได้เร็วมากสิบเท่าของโดยปกติของของตัวที่ย่อยสลายทั่วๆไป นำมา ให้เป็นอาหารสัตว์ในตัวสด นะครับส่วนที่เหลือ เหลือจากสดแล้วก็ เรามาแปรรูปนะแปรรูปก็เข้าไปในฐานของทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ด เกษตรกร ที่อยู่ในชุมชนในชนบท นะครับ จำเป็นอยู่แล้ว อย่างเช่นเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ที่เราต้องทาน เราต้องเอาตัวนี้แหละมา ช่วยลดแล้วก็ช่วยย่อยขยะที่มัน แทนที่เราจะไปทิ้ง นะเกลื่อนกลาดแล้วก็เอาตัวนี้แหละมาย่อยย่อยเพื่อ เพื่อที่เราจะได้โปรตีนชั้นดีไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราเอง BSF เนี่ยนะครับสร้างรายได้ ก็คืออันดับแรกก็คือน่าจะ ลดต้นทุนแน่นอน ที่อยู่ในใน ในศูนย์ของเราเองนะฮะแล้วก็ในตัวของตัวเกษตรกรที่เราทำ ต้นทุนระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้นทุนลดยังไงก็คือหนึ่งมันจะทดแทนในส่วนของโปรตีนอาหารสัตว์ ที่บางทีเราจำเป็นต้องต้องซื้อ นะฮะแต่ตัวนี้เราก็จะลดลดได้แต่ว่ามันก็เป็นอาหารเสริมก็ใช้ในส่วนหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นถ้ามันเหลือนะฮะเราก็จะนำมา แปรรูป แปรรูปเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งในส่วนของบางทีเราให้กับอาหารสัตว์นี่มันมันเหลือเราก็ต้องมาแปรรูปแพ็คไว้เพื่อเป็นการจัดเก็บ ที่ที่ไม่ทำให้เกิดผลเสีย ในศูนย์ที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ <laughs> มีอยู่หกศูนย์ นะครับของเราก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงแมลง BSF จังหวัดสกลนคร เอ่อ เข้าไปในเครือข่าย ศูนย์ประสานงานเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ เอส ดี จี พี จี เอส ก็สามารถ เข้ามาถึงสถานที่ผมยินดีให้ ความรู้แล้วก็แนะนำ ในส่วนของที่เป็นวิชาการแล้วก็ในส่วนของหลักที่จำเป็น สำหรับเกษตรกรสำหรับคนที่ อยากจะเลี้ยงเพื่อสำหรับการลดต้นทุนของของตัวของเกษตรกรเองหรือว่าของผู้เลี้ยงเองนั่นคือหลักง่ายๆนะคะก็จะอยู่แล้วก็ให้ความรู้เกษตรกรที่ให้ความสนใจ แล้วก็อยากจะเลี้ยง แมลง BSF เป็นแมลงโปรตีนชั้นยอด ขอบคุณครับ